สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับนุก Autobahn Thailand นะคะ วันนี้ลูกค้านำรถ BM X6 E เจ็ดสิบเอ็ด เข้ามาใช้บริการ service กับทาง AutobahnThailand ของเราค่ะ ซึ่งวันนี้ที่ลูกค้านำรถเข้ามา service กับทางเรานะคะ ก็เป็น service ในส่วนของเปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนสายเตือนเบรกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก ซึ่งทางออโต้บาห์นของเราเนี่ยในส่วนของผ้าเบรกเรามีผ้าเบรกตรงรุ่นสำหรับรถยุโรปเกือบทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามมาทางเราได้เลย นอกจากการ service ในส่วนของเบรกแล้วเนี่ยวันนี้ลูกค้านะคะ เลือกที่จะเปลี่ยนอะไหล่ในส่วนของหม้อพักน้ำและเปลี่ยนน้ำยาเติมหม้อน้ำนะคะ Coolant Ready Mix ในส่วนของทางออโต้บาห์นเนี่ยของเราเลือกใช้น้ำมันหรือของเหลวจาก Liqui Moly นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้รับการยอมรับจากเยอรมันกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเช็คระยะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนจานเบรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือเปลี่ยนของเหลวต่างๆ สามารถสอบถามมาทางออโต้บาห์นได้เลยค่ะ เพราะทางเรามี service รถยุโรปทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ ทุกท่านไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเลือกมา service กับทางออโต้บาห์นของเรานะคะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากติดตามผลงานของเรานะคะ ก็มีผลงานให้ติดตามทั้งทาง YouTube Channel นะคะ AutobahnThailand ในนั้นเนี่ยก็จะรวบรวมคลิปหลากหลายที่เป็นการ service หรือการแต่งรถนะคะ รถยุโรปหรือว่าเป็น BMW นะคะ ทุกรุ่นเลย และ Facebook Instagram นะคะ AutobahnThailand หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะสอบถามเข้ามา service เนี่ยสามารถ add ไลน์ at ออโต้บาห์นได้เลยนะคะ เพราะว่านุกเนี่ยจะรอตอบไม่ว่าจะเป็น service ของแต่งทุก part ทุกท่านสามารถสอบถามมาได้เลย ขอบคุณค่ะ